น้องชัญญานะคะ2 7 6เวลาเพิ่ม10ใช้นิ้วไหนปัดขึ้นนะใช้นิ้วอ้วนค่ะ เซต0ตอบค่ะ
เท่ากับ15
ตอบ15ถูกต้องค่ะเขียนคำตอบเลย ข้อต่อไป9 6ใช้นิ้วอ้วนโอเคต่อไปลด4หุ้นส่วนของ4คือโอเคค่ะเซต0ตอบค่ะ
เท่ากับ11ค่ะ
เซต0ตอบ11ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไป3
3
8ใช้นิ้วอ้วนปัดขึ้นโอเคต่อไปเพิ่ม6เซต0ตอบค่ะ
เซต0ตอบ10 17
ตอบ17ถูกต้องค่ะ อีกข้อหนึ่งนะ4 6ใช้นิ้วอ้วนโอเคต่อไปเพิ่ม8รวบเข้าพร้อมกัน เซต0ตอบค่ะ
0ตอบ18
ถูกต้องค่ะเก่งมาก